ลองเอามือจับที่หน้าผากหรือโหนกแก้มของคุณดูสิครับ ภายใต้ผิวหนังที่เราสัมผัสอยู่นี้ คุณอาจคิดว่ามันคือกระดูกที่หนา แข็ง และทึบตันเหมือนกำแพงปูน เพื่อปกป้องสมองที่อยู่ข้างใน แต่ความจริงแล้ว พื้นที่ส่วนใหญ่ใต้ใบหน้าของคุณคืออากาศครับ เราเรียกพื้นที่ว่างเหล่านี้ว่าไซนัส และคนส่วนใหญ่มักรู้จักมันในฐานะตัวร้าย เป็นโพรงเจ้าปัญหาที่มีไว้เก็บน้ำมูก หรือทำให้ปวดหัวจนแทบระเบิดเวลาป่วย แต่ธรรมชาติไม่ได้เจาะรูในหัวเราไว้ให้เจ็บเล่นเฉยๆแน่นอน ตรงกันข้ามเลย ภายใต้ความว่างเปล่าที่ดูเงียบเชียบนี้ มีระบบวิศวกรรมที่ซับซ้อนกำลังทำงานอย่างบ้าคลั่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันคือโรงงานแปรรูปอากาศที่มีเครื่องจักรมีชีวิต มีระบบควบคุมแรงดันที่แม่นยำ และมีผลโดยตรงต่อลมหายใจทุกเฮือกของคุณ คำถามคือ ถ้ามันสำคัญขนาดนั้น ทำไมเราถึงแทบไม่รู้สึกถึงการทำงานของมันเลย และทำไมท่อลมที่ควรจะโล่งสบายนี้ ถึงกลายเป็นต้นเหตุของความทรมานเรื้อรังได้ เพื่อให้เข้าใจต้นตอของปัญหาทั้งหมด เราต้องเริ่มจากการทำความเข้าใจโครงสร้างบ้านที่ระบบนี้อาศัยอยู่กันก่อนครับ
ถ้าเราเอากะโหลกมนุษย์มาผ่าดูโครงสร้างข้างใน คุณจะเห็นว่ากระดูกใบหน้าของเราไม่ได้ทึบตัน แต่มีลักษณะคล้ายกับฟองน้ำหรือรังผึ้งที่โปร่งและเบา นี่คือโจทย์วิศวกรรมข้อแรกที่ธรรมชาติแก้เกมมาให้เรา นั่นคือเรื่องน้ำหนัก ถ้ากะโหลกศีรษะเราทึบตันทั้งหมดไม่มีช่องว่างเลย หัวของเราจะหนักอึ้งจนคอรับไม่ไหว เราอาจต้องมีกล้ามเนื้อคอที่หนาใหญ่เหมือนกับวัวกระทิง เพียงเพื่อจะพยุงหัวให้ตั้งตรงได้ ดังนั้นร่างกายจึงใช้วิธีเจาะช่องว่างในจุดที่ไม่ได้รับแรงโดยตรง เพื่อลดน้ำหนักลง แต่ยังคงรูปทรงใบหน้าไว้ได้ แต่ความฉลาดของการออกแบบไม่ได้หยุดแค่นั้น นักวิทยาศาสตร์พบว่าเจ้าโพรงรังผึ้งพวกนี้ทำหน้าที่เหมือนกับกันชนหน้ารถยนต์ด้วยครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือมีการกระแทกที่ใบหน้า โครงสร้างโปร่งๆเหล่านี้จะยอมยุบตัวลงก่อน เพื่อทำหน้าที่ซับแรงกระแทกจากด้านหน้า ไม่ให้แรงสั่นสะเทือนทะลุเข้าไปทำลายสมองที่เป็นศูนย์บัญชาการสำคัญที่สุด ช่องว่างในหัวคุณจึงไม่ใช่ความผิดพลาดของการผลิต แต่เป็นทั้งระบบลดน้ำหนัก และถุงลมนิรภัยที่ติดตั้งมาให้คุณตั้งแต่เกิด ทีนี้พอกะโหลกเรามีห้องว่างที่ปลอดภัยขนาดนี้แล้ว ธรรมชาติที่เกลียดการปล่อยพื้นที่ให้เสียเปล่า ก็เริ่มลงมือตกแต่งภายในทันที มันจัดการปูพื้นห้องด้วยวัสดุพิเศษ และติดตั้งเครื่องจักรชีวภาพชุดหนึ่งลงไป เครื่องจักรที่ขยับได้เอง และเป็นหัวใจสำคัญของลมหายใจคุณ
สิ่งที่คุณมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าในโพรงไซนัส คือพรมขนสัตว์ขนาดจิ๋วที่นุ่ม เปียกชื้น และที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ พรมผืนนี้ขยับได้ครับ มันคือเครื่องจักรชีวภาพที่มีชื่อว่า Cilia หรือขนกวาดจิ๋ว มีจำนวนนับล้านล้านเส้นปูแน่นเต็มพื้นที่ทุกตารางมิลลิเมตร พวกมันไม่ได้แค่ขยับไปมาสเปะสปะ แต่กำลังเต้นระบำไปในทิศทางเดียวกันอย่างพร้อมเพรียง เหมือนกับคลื่นมนุษย์ในสนามฟุตบอล โบกสะบัด พลิ้วไหว เพื่อทำภารกิจที่ท้าทายแรงโน้มถ่วงโลก ภารกิจนั้นคือการลำเลียงเมือก ในมุมมองของวิศวกรรมร่างกาย เมือกเหนียวๆที่เรามักรังเกียจ คือกระดาษกาวดักฝุ่นชั้นดี ที่คอยจับไวรัส แบคทีเรีย และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ให้หลุดเข้าไปทำลายปอด เมื่อดักจับผู้บุกรุกได้แล้ว เจ้าขนกวาดนับล้านเส้นก็จะเริ่มทำงานประสานกัน ทำตัวเป็นสายพานลำเลียง ค่อยๆ ส่งต่อก้อนเมือกเปื้อนฝุ่นพวกนี้ ไหลย้อนขึ้นไป เพื่อผลักมันออกไปทิ้งทางรูระบาย คุณฟังไม่ผิดครับ ร่างกายคุณมีระบบบันไดเลื่อนอัตโนมัติที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเคลียร์ขยะออกจากหัว โดยที่คุณไม่ต้องสั่งการแม้แต่นิดเดียว ฟังดูเหมือนเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ มีทั้งตัวดักจับและตัวกำจัดขยะที่ทำงานเงียบกริบ แต่น่าเสียดายที่ระบบอันสุดยอดนี้มีจุดอ่อนร้ายแรงอยู่อย่างหนึ่ง เป็นจุดตายทางโครงสร้างที่ธรรมชาติอาจจะออกแบบมาพลาดไปนิดเดียว และจุดผิดพลาดเล็กๆ มิลลิเมตรเดียวนี่แหละครับ ที่พร้อมจะเปลี่ยนห้องระบายอากาศ ให้กลายเป็นห้องทรมาน ทันทีที่คุณเผลอ คุณจำระบบโรงงานแปรรูปอากาศและสายพานลำเลียงเมื่อครู่ได้ไหมครับ ระบบที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบนั้น จริง ๆ แล้วมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆ เพียงเส้นเดียว นั่นคือประตูทางออก เชื่อไหมครับว่า โพรงไซนัสที่กว้างใหญ่ในหัวเรา มีทางระบายของเสียออกเพียงแค่รูเล็ก ๆ ที่มีขนาดเท่ากับหัวไม้ขีดไฟเท่านั้นเอง และที่ตลกร้ายไปกว่านั้นคือ ธรรมชาติเจาะรูระบายนี้ไว้ด้านบนของโพรง นั่นแปลว่าขนกวาดต้องทำงานหนักเพื่อดันเมือกขึ้นที่สูงตลอดเวลา นี่แหละครับคือจุดตายของระบบ วันไหนที่คุณเป็นหวัดหรือเจอฝุ่นเยอะๆ เยื่อบุโพรงจมูกจะบวมขึ้นมานิดเดียว แค่นิดเดียวเท่านั้น ก็มากพอที่จะปิดตายรูเท่าหัวไม้ขีดนี้ได้ทันที เมื่อประตูถูกปิด แต่โรงงานข้างในยังทำงานต่อ หายนะทางฟิสิกส์ที่เรียกว่า vacuum effect หรือปรากฏการณ์สุญญากาศจึงเริ่มขึ้น อากาศที่ขังอยู่ข้างในจะค่อยๆ ถูกผนังเยื่อบุดูดซึมออกไปตามธรรมชาติ เมื่ออากาศหายไป แต่ไม่มีอากาศใหม่เข้ามาแทนที่ ความดันภายในจะลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว เคยดูดนมกล่องจนหมดแล้วดูดลมตามเข้าไปอีกแรงๆไหมครับ กล่องจะยุบตัวและบี้แบนลงเพราะแรงดันภายนอกบีบอัดเข้ามา หัวของคุณก็กำลังเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกัน แรงดันสุญญากาศในไซนัสจะออกแรงดูดผนังเยื่อบุและเส้นประสาททุกเส้นรอบๆ ดึงรั้งพวกมันเข้าหากันอย่างรุนแรง นี่คือสาเหตุของอาการปวดตื้อๆที่ขมับหรือปวดจี๊ดไปถึงรากฟัน มันไม่ใช่เพราะเชื้อโรคกำลังกัดกินกระดูก แต่มันคือแรงดูดทางฟิสิกส์ที่กำลังบิดโครงสร้างภายในหัวคุณต่างหาก เราเข้าใจแล้วว่าศัตรูตัวจริงคือทางระบายที่ถูกปิดกั้น และการแก้ปัญหานี้อาจไม่ต้องพึ่งยาฆ่าเชื้อเสมอไป ถ้าเราเข้าใจหลักการวิศวกรรมข้อสุดท้าย ที่จะคืนสมดุลให้ระบบนี้กลับมาหายใจได้อีกครั้ง ถ้าปัญหาของความเจ็บปวดคือห้องที่ถูกปิดตายจนเกิดสุญญากาศ ทางออกของเรื่องนี้จึงไม่ใช่การระดมยิงขีปนาวุธใส่เชื้อโรคเสมอไป แต่มันคือการเปิดหน้าต่างให้ลมพัดผ่านได้อีกครั้ง วิศวกรระบบเรียกสิ่งนี้ว่า ventilation หรือการระบายอากาศครับ เป้าหมายสูงสุดของการดูแลไซนัสไม่ใช่การทำให้มันสะอาดปราศจากเชื้อแบบห้องผ่าตัด แต่คือการทำให้มันไหลเวียนหรือ flow ได้สะดวกที่สุด ศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้ระบบนี้พังไม่ใช่ไวรัสตัวร้าย แต่คือความแห้งแล้ง เมื่อไม่มีความชื้นหล่อเลี้ยง เมือกจะเหนียวข้นจนขนกวาดขยับไม่ได้ และเมื่อสายพานหยุดเดิน ขยะก็ตกค้าง ท่อก็ตัน และสุญญากาศก็เกิดขึ้น ดังนั้นการดื่มน้ำให้เพียงพอหรือการล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ จึงไม่ใช่แค่การชะล้างธรรมดา แต่มันคือการหยอดน้ำมันให้เครื่องจักรชีวภาพชุดนี้กลับมาเดินเครื่องได้อีกครั้ง เมื่อความชื้นกลับมา เมือกจะละลาย เมื่อเมือกละลาย ขนกวาดจะเริ่มพัดโบก ประตูระบายก็จะเปิดออก แรงดันในหัวคุณก็จะกลับมาสมดุล เหมือนท้องฟ้าที่แจ่มใสหลังพายุผ่านไป เห็นไหมครับว่าร่างกายเรามหัศจรรย์แค่ไหน จากตอนแรกที่เรามองว่าไซนัสเป็นแค่รูว่างๆไร้ประโยชน์ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ความว่างเปล่านั้นเต็มไปด้วยกลไกที่ซับซ้อน เพื่อปกป้องสมอง ปรับอากาศ และรักษาสมดุลให้ชีวิต บางที ธรรมชาติอาจกำลังสอนบทเรียนสำคัญกับเราผ่านอวัยวะชิ้นนี้ก็ได้ครับ ว่าในความว่างเปล่าที่ดูเหมือนไม่มีอะไร จริงๆ แล้วมันมีหน้าที่ที่สำคัญที่สุดซ่อนอยู่ และถ้าเราดูแลความว่างข้างในให้ดี ให้มีการไหลเวียนที่เหมาะสม ชีวิตก็จะไม่เจ็บปวดครับ ถึงตรงนี้คุณผู้ฟังเริ่มมองลมหายใจของตัวเองเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ ใครที่มีประสบการณ์สู้รบกับไซนัส หรือมีเทคนิคดูแลระบบระบายอากาศส่วนตัวที่ได้ผล ลองคอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆฟังข้างล่างได้เลยนะครับ ประสบการณ์ของคุณอาจจะช่วยให้ใครอีกหลายคนหายใจโล่งขึ้นก็ได้ ส่วนใครที่อยากเลี้ยงกาแฟผมสักแก้ว ให้มีแรงไปมุดค้นหากลไกสนุกๆ มาเล่าให้ฟังอีก สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจใต้คลิป หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจชั้นดีให้ช่องเราเดินหน้าต่อครับ สำหรับวันนี้หวังว่าทุกท่านจะมีลมหายใจที่โล่ง สบาย และไหลลื่นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดไป เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ